ของตัวมันยังสร้างอยู่ของเรานี่เบิ่งมันเรียบเรียงเลยนี่
การแต่งตัวครับ
สุดแล้วสุดปัญญาแล้วได้แค่นี้แต่มันจะถ่า
สุดธรรมดาครับ
เบิ่งของกูเด้อจะหังได้หยัง
มุ่งครอบหัว
แต่ว่าหังนะมัน
เอาเชือกมัดประมาณนี้
ประมาณ3 โลปลายอยู่นี่หังนะแต่ว่ามันจะโอบแล้วนะมันจกแล้ว
เฮ้ยแม่มันตายเนาะ
อยู่
สุด3,000กว่าบ่ได้ขายเพิ่นว่า
ตามที่อันนั้นเลยทำปืนต้องเข้าไปซุ่มหน้าจอได้จักเลยใกล้ๆเลย
อ๋อไปซักไว้ในห้างมาก็ได้ ก็จะขุนจักมันเป็นแบบใดกระถึกโจก ตั้งไหมตั้งขากล้องไว้ด้วย
เอาไม่ได้แม่นอยากกินต่ออยากถ่ายอันนี้นะว่า
แค่นี้ รอบเดียว
ถ่ายไว้ดอก แต่ถ่ายมามีคลิปเดียวดังเหมือนวะ หน้าลุงเมิ่นไทยหน้าท้องดังคลิปเดียว
เจ้าพร้อมแล้ว ทำพร้อมแล้วเขาจะไปตั้งกล้องไว้ดิ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้อีก
คอยมารีวิวสุดนะครับ เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีก่อนครับ อันนี้หางแรกนะครับ
แต่ย่างใหญ่มาก
เครื่องนะเอามาบ่ได้ครับ ตั้งไกลโพด เขาใกล้ว่าอะไรครับแม่ยังหลายอยู่ครับ โอ้ยังหลายวะ
ตอยมันจะถอดแล้วตัวบึงดางมันกัด
บอกไม่ได้เติมตัวเบิ่งนางหน่อยๆครับสังเกตเต็มนางจังหน่อยเองคนนี้เดี๋ยวเราก็ถือเลย
เฮ้ย
อย่าเล่นอยู่ว่าโม่นี่มีแต่เล่นเฮ้ย
อันนั้นก็เสียวหรือเสียวโน่นเมื่อกี้นี่
ไอ้อยู่แม่อ่อนนั้น
บ่เป็นยัง
ในคูนี่ตัวหนึ่งนะในคูนะในคู
ฉันเพราะบ่ตอย
เหยียบมันเนี่ย
นางหน่อยๆเต้เหมือนตัวเบิ่งข้างในกี่หายไปหน่อยอยู่
ผูกวัดแล้วก็เอาอย่างเดียว
ก็คือเขย่าเฮงไงบอส
ต่อบ่ได้ ระวังขยะนะ
กระแทกลูกปานมันเข่า มึงรวนหุ่นกันกินนะ
โอ้สางแบบแบนๆมาเลย เฮ้ย ยามันวะ เอาไปไว้ ว่าแล้วต้อง
ใส่พญา
ใส่พญามัน
มันใหญ่เนาะ
แม่นพญา
เมียพญาครับ
บ่
ตัวมันตัวใหญ่กว่าหมู่
แม่น อ่ะ
มีอะไรอีกแล้ว
ไม่เอาคนนี้ ไม่ได้ปล่อยให้น้ำเชี่ยวออกมา แต่บ่มีอะไร
เอาโทรศัพท์มาให้เพิ่นเลยเด้อ
โทรศัพท์ก็เสียบไว้อยู่หั่น
อ๋อ โอเค
เอวลัดปัดไปลี่ครับ อยากเข้ากล้อง
แล้วเข้ากล้องรอบสุดท้าย
ผู้ใดไปลี่แด้ ผู้ใดตีนบ้านผู้ใด หัวก็เห็นเพิ่น เตรียมตัวจ่ายเงินนะครับ บักนี้ กินไปกินนะมันแพง บักนี้ก็ได้ ตอนนี้แต่งตัวรอบสองครับ สิเอาแม่พญาไปเข้าไปเก็บอยู่ฮังครับ
ปอนเขาไม่ได้เสือก่อนหูทิพย์
โอ้ เห็ดคักปะนะ เห็ดพวกนี้
มา ตามสภาพของเขาก็สภาพตอนนี้คือกัน
กลับไปเอากล้องเครื่องนั่นนะครับ
ปลอดภัยไปก่อนเนาะ
ไอ้มดแดงนี่
เสื้อกันฝนธรรมดาครับ ว่าสิรีวิวคือสิบ่ได้รีวิวหรอกครับ ทรงละเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ครับ เอาแม่พญาเข้าไปเก็บอยู่ฮังคือเก่านะครับ การขวามันสิดีกว่าการจูดนะครับ
แล้วก็บอกไปภาคที่หลัง
เจอไปแล้วหนึ่งแม่ครับ
เชิญมา เอาข่อยเลยกำลังยาวของมา
ตอนนี้ก็ถอดชุดนะครับ ชั้นแรกนี่ ชั้นแรกสิเป็นมุ้งนะครับ หมวกกับหมวกกันน็อกธรรมดา มุ้งครอบครับ เข้าใกล้บ่ได้ครับ เจ้าต้องไปเถอะ โอ้ ทั้งตัวบ่เอาไปนำบาดนี้ วงแตก วงแตกครับ ต่อกระตกรถ โอ้ย จังแม่นว่าพากันเฮ็ดหยัง มันแล่นอยู่ว่า แล่นมันก็ไล่อยู่เนาะ
เออ มันได้กินแล้วดิ โอ้ย มุ่นเบิด
โอ้ มันกินยากกันนี่นะครับ กินต่อ เฮ้ย ไอ้ยัน ไอ้ยัน เอาเลยเลย ค่อยเข้าใกล้บ่ได้
โดดมา
พูดครับ เจ้าของเอวลั่นปัด
ให้มันบิ้วไว้นะ
บ่ได้มีหยังครับ มีแต่เสื้อกันฝนครับ ห้วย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  มันเข้าใกล้บ่ได้ยากว่า
รอบหน้าว่ากันใหม่
เอาจังซี่ครับ เดี๋ยวปิดกล้องครับนี่นะครับ
ไป
สิไปฮังสองครับ
ยังมีฮังเฮาก็ดี
บ่ได้รีวิวเนาะซ้ำนะครับ เดี๋ยวสิมารีวิวใหม่ยามว่างๆ